พูดถึงการเลือกขนาดหม้อแปลง หลายคนคงคิดว่า ก็แค่คณิตศาสตร์ง่ายๆ หรือเปล่า แต่รู้ไหมครับว่าการคำนวณที่ดูเหมือนจะง่ายๆ นี้แหละ ถ้าพลาดไปนิดเดียว อาจจะนำไปสู่ผลกระทบที่ทั้งอันตรายและแพงอย่างไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยปริศนาคลาสสิกทางไฟฟ้าที่หลายคนน่าจะเคยเจอ แล้วก็คงหงุดหงิดน่าดู เอ๊ะ ทำไมเบรกเกอร์ 20 แอมป์ของเรามันทริป ทั้งๆที่วงจรเราเนี่ยใช้ไฟอยู่แค่ 15 แอมป์เอง คำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นนำเราไปสู่แก่นของเรื่องราวในวันนี้ เพื่อจะไขปริศนานี้ได้เนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักภาษาของหม้อแปลงกันก่อนเลยครับ คำนั้นก็คือ KVA โอเคครับ มาดูกัน เวลาเราดูสเปคหม้อแปลงเนี่ย เขาจะบอกเป็น KVA หรือกำลังไฟฟ้าปรากฏ ไม่ใช่กิโลวัตต์นะครับ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าขีดจำกัดของหม้อแปลงจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าขดลวดข้างในมันทนกระแสและความร้อนได้แค่ไหนต่างหาก ซึ่ง KVA นี่แหละครับ คือตัวที่บอกภาระทั้งหมดที่หม้อแปลงต้องแบกรับจริง ๆ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ เราจะเห็นว่า KVA เนี่ยมันคือผลรวมของทุกอย่างเลย ทั้งกำลังไฟฟ้าที่ใช้ทำงานจริง ๆ และกำลังไฟฟ้าที่ต้องใช้สร้างสนามแม่เหล็ก หม้อแปลงต้องจ่ายทั้งหมดนี้ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่คนพลาดกันบ่อยที่สุด อ่ะ และนี่ก็คือสูตรคำนวณพื้นฐานที่เขาใช้กัน แต่ผมบอกเลยนะครับว่าความง่ายของการคำนวณเนี่ยมันจบลงแค่ตรงนี้แหละครับ เพราะในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก นอกจากตัวเลขในสูตรแล้วเนี่ย มันยังมีวายร้ายที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ครับ ซึ่งถ้าเราเผลอมองข้ามไปนะ มันทำลายระบบเราได้ทั้งระบบเลย มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง และนี่ก็คือคำตอบของคำถามแรกที่เราคุยกันไว้เลยครับ ไอ้เจ้าเบรกเกอร์ทริปเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกิดจากกระแสกระชากหรือ inrush current นี่แหละครับ มันคือปรากฏการณ์ที่กระแสไฟมันพุ่งปรี๊ดขึ้นไปสูงมากๆ ในช่วงเสี้ยววินาทีที่เราเปิดสวิตช์หม้อแปลงครั้งแรก เหมือนกับว่าแกนเหล็กมันต้องสูบพลังงานมหาศาลเข้าไป เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กให้ได้ทันทีนะครับ วายร้ายตัวต่อไปคือโหลดที่ทำงานต่อเนื่องยาวๆครับ ตามมาตรฐานเลยนะ ถ้ามีอุปกรณ์ไหนทำงานต่อเนื่องเกิน 3 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย เราต้องเผื่อค่าความปลอดภัยเข้าไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้หม้อแปลงมันร้อนสะสมไปเรื่อยๆ จน overheat แล้วก็พังในที่สุดนั่นเองครับ มาถึงวายร้ายตัวที่ 3 และผมว่าตัวนี้แหละร้ายกาจที่สุดเลย นั่นก็คือสัญญาณรบกวนที่เรียกว่า Harmonic ครับ เป็นปัญหาที่เกิดจากโลกยุคใหม่ ยุคดิจิตอลของเรานี่เอง ลองดูภาพเทียบกันชัดๆ เลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยโหลดไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นแบบเชิงเส้น คือดึงไฟเรียบๆ สม่ำเสมอ แต่ยุคนี้สิครับ เรามีแต่โหลดแบบไม่เชิงเส้นทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Data Center ที่ชาร์จรถ EV หรือพวก VFD อุปกรณ์พวกนี้มันไม่ได้ดึงไฟแบบเรียบๆ แต่มันดึงเป็นช่วงๆทำให้เกิดกระแสที่บิดเบี้ยว ซึ่งไอ้กระแสที่บิดเบี้ยวเนี่ยแหละครับ มันเหมือนเป็นมลพิษในระบบไฟฟ้าของเราเลย ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือไอ้กระแสฮาร์โมนิกเนี่ย มันสร้างความร้อนส่วนเกินมหาศาลในหม้อแปลงธรรมดาธรรมดาทำให้หม้อแปลงร้อนจัด แล้วก็พังไปก่อนเวลาอันควร ทั้งๆที่บางทีเรายังใช้โหลดไม่ถึงพิกัดที่ป้ายมันบอกไว้ด้วยซ้ำ นี่แหละครับ สาเหตุที่หม้อแปลงบางตัวถึงอายุสั้นกว่าที่ควรจะเป็น เอาล่ะครับ รู้จักวายร้ายกันไปครบแล้ว ทีนี้มาดูวิธีปราบกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าวิศวกรมืออาชีพเขามีเครื่องมือเด็ด ๆ อะไร ไว้จัดการกับเจ้าพวกนี้ และนี่คืออาวุธชิ้นสำคัญเลยครับ K Factor มันคือค่าที่บอกเราว่าหม้อแปลงตัวเนี้ยมันถูกออกแบบมาให้ทนความร้อนจากฮาร์โมนิกได้ดีแค่ไหน หม้อแปลงทั่วไปที่เราเห็นๆกันเนี่ยจะเป็น K1 นะครับ ถ้าค่า K Factor ยิ่งสูง ก็แปลว่ามันยิ่งถึก ยิ่งทนต่อมลพิษทางไฟฟ้าได้ดีขึ้น ตารางนี้เหมือนเป็นโพยฉบับย่อสำหรับวิศวกรเลยครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละสภาพแวดล้อมเนี่ยก็ต้องการ K factor ที่ไม่เท่ากัน อย่างออฟฟิศทั่วไปอาจจะใช้แค่ K4 แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลหรือโหดสุดๆ อย่าง Data Center เนี่ยอาจจะต้องไปถึง K13 หรือ K20 เลย การเลือก K factor ที่ถูกต้องเนี่ยมันคือการป้องกันปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับสำคัญมากๆ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือหม้อแปลง K-Factor เนี่ยมันไม่ใช่แค่หม้อแปลงธรรมดาที่ทำให้ทนขึ้นเฉย ๆ นะครับ แต่มันถูกออกแบบโครงสร้างภายในใหม่หมดเลย อย่างในภาพเนี่ยเขาจะทำสาย neutral ให้ใหญ่เป็น 2 เท่า ก็เพื่อรองรับกระแสฮาร์โมนิกที่ไหลกลับมาในสาย neutral โดยเฉพาะเลยครับ ก่อนจะไปกันต่อเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องการสูญเสียในหม้อแปลงกันสักนิดหนึ่งก่อน หลักๆ แล้วมันมีอยู่ 2 แบบครับ ซึ่งเรื่องนี้แหละที่เป็นหัวใจของประสิทธิภาพการใช้พลังงานเลย จุดที่พีคที่สุด หรือจุดที่หม้อแปลงทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด มันจะเกิดขึ้นตอนที่การสูญเสีย 2 แบบนี้มันเท่ากันพอดีครับ ซึ่งปกติแล้วจะอยู่ช่วงที่เราใช้โหลดประมาณ 50% ถึง 70%เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลที่วิศวกรก็ต้องคำนวณโหลดเฉลี่ยต่อวัน แล้วเลือกขนาดหม้อแปลงให้โหลดเฉลี่ยมันไปตกอยู่ในช่วง sweet spot นี้พอดี เพื่อประหยัดพลังงานและค่าไฟในระยะยาวเป็น 10 ปีนั่นเอง มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับ การตัดสินใจเลือกเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ KVA กับ K Factor นะครับ แต่มันลึกลงไปถึงชนิดและโครงสร้างของหม้อแปลงเลย ตารางนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากครับ ระหว่างหม้อแปลงแบบแห้งกับแบบเติมของเหลว ลองดูสิครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องราคาซื้อตอนแรกเลย แต่มันคือต้นทุนรวมตลอดอายุการใช้งาน ทั้งเรื่องอายุการใช้งานที่ต่างกัน ประสิทธิภาพที่แบบเติมของเหลวดีกว่า หรือแม้แต่เรื่องการซ่อมบำรุงที่แบบแห้งบางทีซ่อมไม่ได้เลย เรื่องพวกนี้แหละครับ คือต้นทุนที่ซ่อนอยู่ แล้วตัวเลขนี้มันคืออะไร นี่คือตัวอย่างค่าไฟที่อาจจะเสียไปฟรีๆในเวลา 10 ปี ถ้าเราเลือกใช้หม้อแปลงแบบแห้งขนาด 2,500 kVA เทียบกับแบบเติมของเหลวที่ประสิทธิภาพสูงกว่า เห็นไหมครับว่ามันคือต้นทุนที่มองไม่เห็น แต่จ่ายจริง เจ็บจริง งั้นเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับ การเลือกขนาดหม้อแปลงแบบมืออาชีพเนี่ยมันมี 4 ขั้นตอนหลักๆ เริ่มจากคำนวณ KVA พื้นฐาน ต่อด้วยการประเมินฮาร์โมนิกเพื่อเลือก K-Factor จากนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างประสิทธิภาพกับต้นทุนระยะยาว และสุดท้ายคือตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันเข้ากับระบบโดยรวมของเราได้ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่การกดเครื่องคิดเลขนะครับ แต่มันคือการวิเคราะห์ทั้งระบบเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้ฉุกคิดกันนะครับ ในโลกที่ทุกอย่างกำลังวิ่งไปข้างหน้าด้วย รถยนต์ไฟฟ้า AI และ Data Center ไอ้เจ้าอุปกรณ์ที่เหมือนหัวใจของโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเนี่ย เราให้ความสำคัญกับมันมากพอแล้วจริง ๆ หรือยัง